สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัสรียา ปาทาน กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนดารุสลามวิทยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เหตุผลที่ดิฉันเลือกที่จะศึกษาสำนักวิชาศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษา สาขาวิชาภาษาไทย ก็เพราะดิฉันรู้สึกว่าภาษาไทยเป็นรากฐานสำคัญ ทั้งด้านภาษา วัฒนธรรม และอัตลักษณ์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และการสอนภาษาไทยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ดิฉันอยากที่จะทำมันมาตลอด สิ่งที่ทำให้ดิฉันตัดสินใจที่จะเลือกมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ก็เพราะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีชื่อเสียงทางด้านการเรียนการสอนที่ทันสมัย และมีบุคลากรที่มีประสบการณ์และมีความสามารถ และยังให้ความสำคัญกับการสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม นอกจากนี้บรรยากาศที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็น่าเรียน มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบถ้วน และเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มที่ ดิฉันเชื่อว่าการเรียนที่นี่ไม่ได้ทำให้ดิฉันเก่งขึ้นได้เพียงแค่อย่างเดียว แต่ทำให้ดิฉันเติบโตทั้งด้านวิชาการ ทักษะ และการใช้ชีวิต และการซึมซับบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี และการฝึกฝนวิชาชีพครู และการถ่ายทอดความรักในภาษาไทยให้คนรุ่นต่อๆ ไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ